วันนี้เรามาซื้อกุหลาบนะ กุหลาบที่ร้านขายกุหลาบนั่นแหละ โรแมนติกตูตัวแว่
อะไร Penny Lane.
อะไรคือแพนนี่แลนด์ กระดึบเหรอ ตอนนี้เราก็ได้กุหลาบมาสองต้นนะ แล้วก็อันนี้เราเห็นมันสวยดี นี่คือน้องกุหลาบของเรานะ สวยจัง ตอนนี้เราจะไปซื้อไม้อีกแล้ว ร้อนมากเลยตอนเนี้ย โอ้ กี่องศา 26 26 องศา แต่ว่าร้อนมาก นี่คือกุหลาบน้อยที่เราอยากได้ไปปลูกในสวนของเรา อันนี้คือกุหลาบเลื้อยที่เราไปซื้อตะกี้เนี่ยนะ มาซื้อไม้อีกแล้ว มาที่เดิมร้านขายไม้
Yeah, so
เราก็มีรถอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะซื้อไม้ให้เสร็จเรียบร้อย เขากำลังจะไปแล้วมั้ง กุหลาบสวยไหมจ้าสวยไหม เราเอาออกมาก่อน 11 อัน เดี๋ยวเราจะเอาอีก 11 อัน เราจะซื้อทั้งหมด 22 อันนะ ไปทำหนึ่งล็อกก่อนสำหรับปลูกกุหลาบอะนะ ตอนนี้เราก็แพ็คไม้เสร็จแล้วนะ ประมาณนี้ ฝรั่งก็กำลังมัดอยู่นะ ซื้อไม้ทั้งหมด 22 แผ่น โอ้โห เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
For a little bit.
ที่แพ็คก็มอเดี๋ยว something falling in this one for me. <laughs>
Food for roses, no?
นี่เป็นดินสำหรับปลูกกุหลาบนะ ตอนนี้ก็เป็นกุหลาบที่เราไปซื้อมานะ ซื้อมาสามต้น ต้นนี้จะปลูกข้างตรงนี้เลย สองต้นนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกตรงนั้นนะ ส่วนนี้ก็เป็นสภาพบรรยากาศที่นี่นะ นี่ก็คือดอกไม้ที่เราปลูก ออกดอกงามมาก <laughs> เดือนนี้เราใส่ล็อกนี้ก่อนนะ หนึ่งล็อก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องปลูกกุหลาบตรงนั้นใช่ไหม ในสองข้างนี้ใช่ไหม ก็เลยต้องทำตรงนี้ก่อนนะ นะ มิสเตอร์
Was ist? That's tall.
นี่นะนี่จะจ็อกกิ้ง ดูเล่นเลยเฮียไหนเอาเบียร์มา เดี๋ยวเอาเบียร์มา สวยจังเลยอ่ะ อื้อหือ อื้อหือสวยจริงนะ I change camera ให้ you look เอาไหมสวยไหม
Perfect. <laughs> Exactly what I expect, yeah. But pink, ne? Pink,
พิงอะไรสวยเห็นไหมสวย
pink, pink. Have more?
โอ้ยฟินิชที่พอดีสิตอนนี้ฝรั่งก็ดูทำใกล้เสร็จแล้ว เสร็จหรือยัง Finish now.
No,
เราทำแค่หนึ่งล็อกตรงนี้ไว้ก่อนนะ
little more.
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องปลูกกุหลาบตรงนี้ใช่ไหม เราก็เลยต้องทำตรงนี้ไว้ก่อน
Oh.
<laughs> กุหลาบของเรา ซื้อมาสามต้นพอ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ซื้ออีก ซื้อปลูกตรงนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าชอบกุหลาบไง อยากมีสวนกุหลาบน้อยๆเป็นของตัวเอง